อย่าไปสนใจ กับคำของคน ที่เขาคิดไม่ดีกับเรา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เวลาที่มีใครสักคน เขายื่นของให้เรา แต่ถ้าเราไม่รับ ของอันนั้น ก็จะกลับไปหาตัวเขาเอง หลวงปู่ดูท่านว่า คนดีไม่ตีใคร คนที่ว่าร้ายให้คนอื่น นินทาคนอื่นลับหลัง เขาจะเป็นคนดีไปไม่ได้นะ คำนินทากาเล ของคนที่คิดไม่ดีกับเรา ก็เหมือนน้ำลายที่ถมขึ้นฟ้า แต่ฟ้าไม่รับ น้ำลายนั้น ก็จะตกลงมาใส่ตัวเขาเอง ถ้าเราเป็นคนดีเสียอย่าง อย่าไปกลัวคำคน ทองแท้ ไม่เคยกลัวไฟฉันใด คนดี ก็ไม่เกรงกลัวต่อคำนินทาฉันนั้นแล ขอเจริญพร